สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอคลิปพาสปอร์ตรถไฟไทยอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นสายอีสานนะครับ สีเขียว ซึ่งก็จะมีแบ่งสายอย่างที่บอกไปทุกๆคลิปนะครับ ก็คือสายอีสานสีเขียวที่นำวันนี้นะครับ สาย เหนือสีฟ้า สายตะวันออกเฉียงเหนือ เอ้ยขออภัยครับ สายตะวันออกสีม่วง สายใต้สีเหลือง แล้วก็เล่มรวมก็เป็นสี original สีแดงนะครับ อันนี้เป็น วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็นสายอีสานนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไปหลาย ๆ คลิปแล้วด้วยนะครับ ว่าเรื่องราคาครับ แบบนี้นะครับ ราคาสามารถหาซื้อได้ที่มูลนิธิรถไฟไทยนะครับ ราคาเล่มละ 120 บาทนะครับ สามารถ ซื้อได้ที่มูลนิธิรถไฟไทยอย่างที่บอกไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นแบบลายการ์ตูนของรถไฟไทยนะครับ ก็อันนั้นจะเป็นของการรถไฟนะครับ ซึ่งเราก็สามารถหาซื้อได้ตามบางสถานีนะครับ แต่สถานีที่ผมแนะนำเลยก็คือสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เมื่อกี้นิ้วเข้ามาขออภัยนะครับ ก็ จะเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสามารถซื้อได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วที่ 21 เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนอยู่ก็สามารถซื้อได้ที่ช่องที่ 20 เลยนะครับ แล้วก็ ราคาเล่มอันนั้นจะแบบนั้นจะเป็นราคาเล่มละ100 บาทนะครับธนบัตรแดงใบเดียวเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างข้างในให้ดูนะครับ ก็ หน้าแรกครับ จะเป็น สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีชุมทางบางซื่อ หน้าที่สองก็สถานีกรุงเทพหัวลำโพง สถานีกรุงเทพหัวลำโพงเช่นกันนะครับ แล้วก็สถานีรถไฟดอนเมือง แล้วก็เป็นตรารถไฟหลวง แล้วก็สถานีรถไฟสามเสน มาดูหน้าต่อไปก่อนอันนี้ก็สถานีรถไฟสามเสนแล้วก็ตราวันบูรชัด แล้วก็ของหัวลำโพงกรุงเทพนะครับ ก็จะมีข้างบนก็เป็นของหัวลำโพงกรุงเทพ และข้างตรงนี้นะครับ ก็เป็นของพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตราผู้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยนะครับ ก็เป็นรูปหัวใจแบบนี้ และนี้ก็ตรา วันบูรฉัตรนะครับ แล้วก็สถานีอยุธยา หน้านี้ก็รอ5ส่งตอกหมุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงแห่งเก่านะครับ นี่ก็ตรารถไฟหลวงนะครับ อันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็จะมีสถานีรังสิตแล้วก็สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ ซึ่ง แล้วก็สามารถไปบันทึกความทรงจำได้นะครับ ก็บันทึกความทรงจำก็คือ เราสามารถ ไปบันทึกประสบการณ์ได้ครับ โดยการ ที่เราสามารถไป ขอตราประทับจากเจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋วได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถ ไปขอได้ตามทุกสถานีนะครับ แต่ก็จะมีบางสถานีนะครับที่ไม่มี ตราประทับนะครับ ซึ่ง สถานีนั้นผมจะยกตัวอย่างเช่นสถานีรถไฟป่าเศร้าแล้วก็สารภีนะครับ แล้วก็ วิธีใช้ก็จะคล้ายๆกับพาสปอร์ตหนังสือเดินทางด้วยนะครับ อันนี้พูดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ บางสถานีเขาก็จะให้เราประทับตาเองนะครับ แล้วก็จะมีบางสถานีที่มีโต๊ะไว้แล้วก็ให้เราประทับตาเองนะครับ อันนี้คือข้อมูลสำหรับผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ